สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ อัปเดต Glock 21 กันต่อนะครับ หลังจากที่เราทำ ที่พักนิ้วแล้วนะครับนี่เรามาใส่นี่กันเลย เป็นไงครับที่พักนิ้วหลังจากปรับแต่งไปบางส่วนแล้วนะครับแล้วเราก็มาใส่ หลังแข็ง ไม่ใช่หลังอ่อนนะครับเป็นหลังแข็งนะครับ ไม่รู้จะช่วยอะไรได้เท่าไหร่ คลายเด็กเหมือนเดิมครับตัวนี้ โมนด้วยความร้อนแล้วก็มากดเข้าไปให้มันเป็นบล็อกออกมานะครับ แล้วก็ยึดด้วยสลักเหมือนเดิมสลักตัวยาวนะครับ เชื่อว่าจะทำให้จับปืนได้สูงขึ้นนะครับ นะ ยิ่งจับปืนสูงยิ่งคุมปืนได้ดีครับ แล้วก็มีที่พักนิ้วด้วย นะคิดว่าน่าจะเยี่ยมนะครับตัวนี้ คลายเด็กครับเป็นแผ่นคลายเด็ก หนาประมาณนี้ครับ น่าจะ2 มิล จำไม่ได้ละ หลังจากเอามาโมนทำซองปืน โมนไปโมนมาเศษมันเหลือๆก็เอามาทำ นี่ครับกดกับปืนเราลงไปมันก็จะเป็นรอยแบบนี้ครับ ตัดแหว่งไปแหว่งมาก็เอาเศษมันมาทำตัวนี้ครับ เดิมเนี่ยผมทำไอ้เจ้าเนี่ย หลังแข็งเนี่ย มาเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวนี้ แต่มันทำยาก ก็เลยเอานี่มาแปะนี่เลยแล้วก็ทำตัวนี้มาใส่ ก็เลยออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าจะทำยาวกว่านี้ก็แลเกะกะหน่อยก็เลยเอาประมาณนี้ เดี๋ยวจะหาอะไรแปะตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปรับแต่งมุมมันหน่อยก็น่าจะโอเคขึ้น เวลาสวมมันจะได้เข้าไปในตรงนี้ ให้ความรู้สึกที่โอเคครับเวลาจับแล้วก็ทำให้จับปืนได้สูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เดิมมันจะเข้ามานี้ นี่ก็ต้องเอามือขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็มีที่พักนิ้วด้วย ทำกับ Glock 19ด้วย นี่19จะทำยาวลงมามากกว่าหน่อยหนึ่ง21จะทำสั้นมานิด เป็นอะไรที่ ขี้เหร่สุดๆเลย แต่โอเคครับชอบ ทำอะไรที่มันขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ยมัน19โอเคครับจับได้ใกล้เคียงมากเลย เข้าตรงนี้พอดีเลย ที่เหลือก็ฝึก ยิงเยอะๆเข้าครับคราวนี้ อันนี้ปรับร่องรอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใช้ได้ครับ ถ้าได้ไคเด็กแผ่นบางๆกว่านี้สักหน่อยหนึ่งมันน่าจะทำง่ายขึ้นแล้วก็อาจจะ เข้ารูปเข้ารอยได้ดีกว่านี้ นี่มันแรงเหมือนว่ามันจะหนาไปหน่อยหนึ่ง2 มิล นี่ไงครับ คัสตอมกล็อก ทำเองใช้เอง2กระบอกเลย โอเคนะครับวันนี้อัปเดตเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ